ให้ตั้งหน้าที่เห็นเด้อ
อืม
รับหรือว่าเจนเอ้ย
ตอนนี้เวลา
เฮ้ย เออ แล้วเราเห็นจริงๆ
<laughs> สบายดีเด้
หกโมงสี่สิบเจ็ดนาที
อป้าลุงเด้
เราได้สามนาทีถือว่าเก่ง
อ เจนเอ้ยผูกมาพร้อมแล้วเนาะวันนี้เนาะ ไม่เสียพีแล้ววันนี้ อืม ข่อยยันฮักข่อย
เฮ้ย
เอาข่อยยันข่อยเหยียบไปได้ฮักเลย
ห้ามเกินอย่างนะ
ทำเกินร้อยเช้า
ร้อยเออ
ร้อยห้าสิบ เอาอันนี้กันเอาเอากินเกิบปะนี่
ดมด้วยลูกมันหอมว่ะ
อ่าฮะ เอาปะนี่
เอามึงในร้านนี้ยังออกน้ำมันนี่เช็ดบาทนี้
อืม เอาบัดนี้บัดนี้บ่พร้อมบัดนี้แหละ โอ้ เดี๋ยวเงิน
อามือนี่หุ่นดีปิ้งนะเนาะ
เอ้ย
สบายดีเด้อ
เต้นกระยอกกระแยกแล้วก็ปิ้งปิ้งคือเขาเห็นแน่ <laughs> วุ้น
ผู้บังได้ไหน
เอากินนั่นเลยอ่ะวับวับ
แต่ว่ากินอะไรว่ากินไม่
เออ อึ้งตึ้ง
โอ๊ย อ้าว ลูกตากินแค่แค่นี้ อ้าว
เอาป้าให้แล้ว
อะไรได้อีจัง
อืม
เดี๋ยวแล้วแบบ
เฮ็ดได้ป่ะนี่
เกาหัวไหว
เอา
เห็นไหม
พอ พอเขาลงแล้วไปเกาหัวป่ะนี่ เกิบนี่เฮ็ดยังเกิบนะ
ไปแม่เราแล้ว
อืม
ขี่ว่าสู้ขี่
ให้ให้ชาวใบขึ้นต่อ
ใช่ ขี่ยัง
มันบ่แม่นแนวขี่เด้อลูกเอ้ย
ฟองสบายเลยนะ โอ้ยเกียร์
อืม <laughs> จังพ่อจังเห็นมันแช่เนี่ย <laughs> จังว่าจังเห็นมันแช่ในเพจได้หยังแล้ว
ร้อย สองเก้า ได้ได้ตัวนั้นตัวแดงนะชื่อข่อยนี่เด้อ
หมื่นสาม
ชื่อว่าจะมาเด่นนั่นหรอก อ่านกันบ่ให้เฮา
<laughs> ชื่อมาแบบว่าชื่อมาเฮ้ย
หารกับนิ้ววันนี้
ชื่อมาก่อนแม่สิหานดอก
ว่าเด้อ
เจ้าห้าพัน
อืม
ห้าห้าพัน อันนี้สามพัน
อืมผัดเขา
หมื่นสามเด้
ผัดเขาผัดคือหน่อยแท้ผัดคอยหาพัน
เอาเขาโดนๆมาเถื่อ
ข่อยมีเวลาเนาะตัวบ่จำเลยเนาะ
อ้าโดนมาเถื่อ
โดนๆมาเถื่อเด้อันไอ้แบบมาอยู่แต่แบบว่าเอาลูกเอาเต้าคนเด้มันมีเวลาออกไปแล้ว
เออโอเคชาชูชูชื่อมาเดี๋ยว กูสิให้ดอกน้ำหลัง
จนคอยออกกำลังกายฟรีไปนั่น
นี่มันคันหัวเข่าเนาะ
อืม
เอาฟรีก่อนนะ เอาฟรี
ออกพี่ผัดของเพิ่น
เอาฟรี
ของเพิ่นบ่หานบ่เฮินจังได๋ของเพิ่นออกพี่เพิ่นว่า
พอแล้วเอาฟรี
แล้วหนอกนะ
ว่าบ่ม่วนแล้วจังงั้น
แล้วหนอกนะ
เออบ่ให้ออกแต่ก็จะโอ้อุจจาเนี่ยเกิดข่อยสิได้ซำนี้
ผัดหมู ผัด ผัด ผัดหมูหุ่นดี เพิ่นตุ้ยเด้เพิ่นน่ะ
เพื่อนมาดิ อ่า
พิงเอ้ยอย่าไปคัดจังหวะเขากลัวเขาขี้ข้านอยู่แล้วยังเฮ็ดคัดจังหวะเขา เฮ้ย
สวัสดีลูกเนี่ยลูก
เอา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 เกิบนี่ขึ้นไปให้นักแหน่บาทนี่เฮ้ยบาทนี่
ระวังแขวหล่นเด้อ
อันนี้มันคาดหัวเข่านี่
อืม
เอาใส่ลงเนาะ
ต้องใช้อันชนับนะ
ตัวเอาอันนั้นไหนเจ้ากัน
อืม ย่อย่อ เห็ดนั้นดีดตับได้หาจากไหนหา
อืม ถึงตาน้อยนี่
หางานเฮ็ดได้จากไหนขโมงตาเน่าไว้จากไหนนี่ก่อนสิพร้อมตาเน่าก่อนได้น่ะ
ไอ้ตาเนา ไปยันหัวแตกกันติ
อืม
นอนคืนนี้มันปวดหัวเข่าเขามาเห็นอย่างเดียว
แต่คอยยืนเล่นเฮาแล้วฮุบไปซื้อยังเจ็บหัวเข้า กินโลดกินโลด
ลูกที่ลงปิ้งลูกกินด้วยลูก
อืม
กินลูก
อืม อ่า
อ๋อ ข้างในข้างในเลยไป
อ่าน่ะนะโอ้ยอ่อนเด้
เดี๋ยวหมดขึ้นได้เลยหาแล้วเคลียร์มาเลย
เดี๋ยวไม่น่ะ
อ่า
ว่า
อ่าผัดผัดหมูหมูหมูเล็ดนะผัดหมูเล็ดนะ
ไป เราพูดนั่งเอาไม่เคลียร์ลูกพื้นลูกชิ้นมันหมดขึ้นเลย วันนั้นบ่ละ
ไว้เปิดไพ่เนี่ย
บ่บ่ได้
ตีปีกวาบวาบวาบอยู่นี่กะ
เห็นบ่ นั่งลงลูกนั่งลง เจ็บกับบ่นั่งลูกมันทางก้น
เออ อืมรับแล้วบัดนี้
ทางก้นเจ้าบ่ได้
โอ้ลำบากนะผมวิ่งเลย
ยาชะพิงเลย อืม
สบายดีนะบ่สบายดีป้าลุงนะบ่ลูก
สบายดีแล้วเอ้ย
เกิดไว้บิวลูก เจ้าก็อายนะกลัวเกิดไว้ตู้เกิดเจ้าของ
อืมตู้เอาตู้เอาติแบบนี้มันก็ได้หลายคู่แล้วนี่
บิวอยู่นอกลูก
ไม่ต้องถือออกไปดอกเด้อ
ส่งคิวอาร์โค้ดมาให้แน่แม่อ้วนสิโอนเงิน
เดี๋ยวสิตีกันนะ
แม่อ้วนใจดีถึงเลขเลยสิโอนเงินให้
อืม พิง บอกว่าอย่าเอาไปเดี๋ยวก็กัดกัน
อย่าไปลูกล่ะดิ่นอยู่นี่นะเว้ย
เออเดี๋ยวน้ำตาก็หองเด้อเด้อเป็นผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งเด้อเด้อ
อืม บริกัดกันมันมวน
บ่บ่พักบ่ได้ไปอวด
อืม บริกัดกันมันมวนเด้อเฮ้ย
ไปให้
เอาเฮ้ยย้อนยังยังเนี่ย
เด้อดึงดึงดึงเด้อดึงดึงเด้อดึงดึงไม่ออกกำลังกายเว้ย
เฮ้ยยังเฮ้ย
คือบ่มีเงินจะแปลไง
สิบิน สิบินเฮ้ยสิเพาะอากาศ
ชีวิตน้อยนะ
ไปคนนะรอไปน้องๆลูก
เด้อดิ่งดังดึงเด้อดิ่งดัง
อ่า ว้าวแล้ว ว้าวแล้ว อ่าว้าวแล้ว
จั่วบ่ได้บ่ได้วัน
กรรมการเนี่ย
ว้าวแล้ว
งาน
ญาติรถบัดนี้ เรียกว่าญาติอัน
บ่แม่นอยากเกิบ
เกิบนะ อ๋อชัวแนวขี่บ่ชัว
เอาไปไว้ไม่บ่ายแค่เพนะ
ขี่น้ำแหน่
ตอนพ่อคิวมาจะแฮมน้องออก
อืม
ตอนเวลาไม่ได้น้อยมันจะบิด
มันบ่แม่นของเด็กน้อยเล่นได้โอ้ยพอบแล้วลูกกูบัดนี้โอ้ย
ใครอยู่พอไม่ใช่ชักกระดิกต้องหันนี้พอมั้งนะ
อืม
เนี่ยของน้องพิงนะ
แขวแม่นแขวอ๋อ
แต่มันออกอีกละนี่เลยอีกอย่าง
รถ โอ้ยก็ให้น้องเล่นน้ำดีกว่า
รถบังคับบ่นะ เอาไว้ลูกหลานเอาไว้มันมาของเมื่อลูก
หาน รถน้ำมือโตก็มีกะ หานอันนี้ก็แม่นว่าสิเล่นซื่อๆว่า
เอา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 อีหลาปรับแล้วลูกหลานนะไม่มีขี่
เอา
เอาไว้เลยลูก นี่นี่ทำไมตั้งตั้งนี่อุ้ย
เอ้ยน้องบิวน้องบิวตอนนั้นให้น้องพิงลูกไปลูกไป
หานอันนี้กะ
เจ้าแพงน้องมาสิลูกให้น้องลูกงูเกี่ยวจะผีร้อยมาเลยค่ะ
พี่พี่อะ
เบิ้งเปิดโทรศัพท์มาดูเอาค่ะให้น้อง
พี่ก็ลอยวะ เออโอเคบ่ให้ก็บ่ให้
ตัวนี้ก็มีไงไอ้น้องอยู่ชื่อเดี๋ยวน้อง
แต่ละคน
แต่ละคนก็บ่ให้เล่นคือกัน โอ้ย กรรมการก่อน
ไม่ได้ประตูละอายก้อนน้ำน้ำเลย
กรรมการ
เอาไผ่สีแพ้ไผ่บาท
ใช่ แม่เย็นว่าให้มาหาเจ้าเมื่อว่ะ
ไปเมื่อปะ
เมื่อป่ะ
บ้า
ไอ้เอ้ยให้น้องพิงนี่ก็เลยลูก
เดี๋ยวเอาเงินชิมาส่งกันเด้อ
เล่นน้ำกันจ้ะลูกเล่นน้ำกันจ้ะ
บ่น้องพิมไม่ใจ บ่ให้บิวดิน
โอ้อันนั้นขั้นเอาให้ให้พิงเล่นขั้นใหญ่ได้จ้ะเด้อ หาเมียงก็บ่ให้น้องเล่น
หัวมันแหละ
ฮะ
หัวมันแหละ
เมียงนะ ห่วงเบิดเลยเหรอ บ่
หัวเรา
ให้น้องเล่นในเป็นหยังลูก จักน้อยน้องบ่มาเล่นน้ำนะฮะน้องบ่มาเล่นน้ำนะฮะ
อะไรไม่เห็นหน้ามันมาเป็นไงวะ
บอลลูนเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดแล้วรถบังคับอ่ะ
นี่
เพราะว่าถ้าเฮ็ดรถบังคับเนี่ยเราสิยากกว่าน้องอยู่
บอล อืม เอาเอาเอาไปฉันก็รอดไปเอาเอาเอาก็เอา
ว่าว่านี่ก็บ่ได้
เอา เออ
ได้ได้
เออโอ้ยเก่ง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 อ่ะขอบใจเอ้ยยังน้ำพิงนะ
ขอบใจเอ้ยได้ เชื่องไว้เดี๋ยวของแพ้เอามา มาเชื่องไว้ทิปมานี่เอามาใช่
น้องพิงไปขายอยู่เชื่อว่าลูก
เอามาใช่นี่
เอามาแต่เซเว่น
เชื่อว่าเด้อเจ้าน้องพิงไปขายอยู่เด้อ
อ่าฮะพูดพูด
อืมพิงไปขายอยู่พิงจะกินหวานเด้อ
อืม ข้ายังออกมาแต่ปากกินนี่นะบิว
นมพิงลูกแมนแมน
บิว ข้าออกยังออกยังข้ายังออกมาแต่ปากกินนี่นะ
ท่านเจมูนั่นตามใจไปนะ
เดี๋ยวก็เหยียบได้ฮะ
บ่อายเยอะแม่
อืม
สามแสนแปดสิบห้าแกนเนี่ย
ห่วย
นมคือน้องบิวกินเบอร์สาม
อืม
ไปซื้อคุณราชบัตร
เบอร์สามเบอร์สี่
ถือว่าเฮ้ย
สี่แสนหกสิบแปดพัน
ฮะ
โดย
บ่อายเยอะ
เออ
ไอ้ดุไอ้
เฮ้ย อาเตอ
โดยนุ่มพิงลูก
เฮ้ย แต่ละคน
โดยนุ่มพิง
ใช่ป่ะนี่
เอาไว้ก่อนลูกหลานไว้ก่อนลูกอยากบ่แม่เจ้าให้
ไปเชื่อง ไปเชื่องรถไว้แล้วพวก
มาแม่เจ้าให้มาลูกมาลูกอยากบ่ เออเอานั่นนั่นมันดีนะมันแตกลูกเอาไปดูนะ
เออนั่นแหละได้คนละอันนะมานั่งเล่นพี่ไว้
เอาได้ดูลูก
เอามานั่งเล่นมานี่
เออแพงเลยขอบใจเลยลูกอ่ะขอบใจ
อืม มานั่งเล่นมานี่นั่งเล่นมานี่
ทางนุ่มเจ้าเลย
นั่งเล่นมานี่แข่งกันมานี่
วิววิว
เจ้าไปถิ่มทางนอกไว้ไหม ทางง่ายเลย
ต้องบินมีดูกล้องเลย
อ่ะ
วิวเลยวิวลงกินเก่งเลย
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง
เก่งแล้วอ่ะ เอาไต
วิวถอยนั่งเลยลูก เอาเกิดนั่งเลยลูก
ดื้อชนะ
แล้วพุชชี่
มันมันแบบได้มันชนะหรือบ่ชนะ บอก
ต้องเบาชื่อนะ
เออ โอ้ยขี่น้ำในเด้อ <laughs> วุ้นขี่น้ำในเด้อ
ช้าก่อน
<laughs>
รถจังเลยมันหักได้
บ่ฮักเพิ่นเว้าน้ำหนักร้อยกว่าผู้แม่อ้วนบ่ได้ฮอดร้อย
ตุ้ยคนเนาะ
เออตุ้ยหุ่นฮักอันนี้แม่แม่ยังหุ่นดี
บิว บิวแม่อ้วนกับป้าให้ตุ้ย
เหนื่อย
เบ้า
บิวบิว
พอป้าก็เริ่มสิใช่เดียวก็แม่อ้วนแต่ตอนนี้นะ
บิวก็ไม่อ้วนเลยค่ะ หุ่นดีคือกันว่าเฮา ไผไผตุ้ย
เอ้า
ฮะ
ว่า
บิวเลยค่ะ
ดี
หุ่นดี เพิ่นน่ะหุ่นดี อ่างเงินเลยค่ะ
ดี
หุ่นดี อย่าตุ้ยละอ่างเงินน่ะ
ไม่พอแล้วเลยคือไปเป่าแล้ว
ไม่อยากนอน ไม่อยากนอน
ให้น้องกินน้ำนอกกินว่าได้จะไว้
เอาเฮ็ดไปซั่นมันก็ตายตัวน่ะ
ไม่นั่งนอกนะไม่นั่งนอกนะ
ไปกันกินหาน้องกินเจ้า ปันกันเลย
อย่าเฮ็ดใช่หนวดแหละเธอน่ะ
เอาไอ้ลูก
หวาน
เออให้น้อง เป็นอะไรกินกินใช้กล้องแล้วเป็นอะไรแซ่บบ่
มันวันมันมาอยู่
หาเด้อเก่ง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 แบ่งกันกินจังซี่แหละเอ้ยกับน้อง
จะไม่ผีลอยมันไม่จ๋าคือกับป้าหินป้าป้าเอง
อืม เก่งอะดินี่ นอนถ่าสร้างจนค่ำมื้อนี้ก็โอ้ยสร้างก็บ่มากเทื่อ
ตายนะ
ใดน้ำข่อยมันบ่ขึ้น
ดูดู
จักให้ผู้ใดเฮ็ดให้บัดนี้ โทรหาช่าง
สั่งข้ามเลยค่ะ
เอาช่างค่ำมาแล้วเดี๋ยวนี้นะนอนถ่าแต่เช้าจนค่ำนะ
เอาลูกโทรตามแล้วค่ะ
ถามมาแล้ว
เราเราเรา
ไม่ใส่ไม่น่าเลย
เราเราเราคำตอบว่า
อืม เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าเดียวแต่เช้า ยากแท้เด้ว่าเฮ็ดบ่เป็นนี่ มันมันเป็นแต่แนวเฮาเนาน้อยเฮาเฮาเฮ็ดบ่เป็นนะ <laughs> ดอกไผ่กับผู้อันตายตัวที่มันสูงๆตัวเฮาบ่ถึงนะ เห็นว่าเฮ็ดบ่เป็นก็ได้ว่า
ใช่ใช่
ดันขึ้นดันขึ้น อันรอยังวิวนะ บ่วิว รอยังนะ
เตรียมตุยหน้าเดียวแล้วสิ
มาเป็นยังไงลูกเนี่ย
มา ไปไหน
ยังบ่ลูกบ่ลูก
พิงไปน้ำแม่บ่มานี่ บ่ได้ไป
กินตัวเย็น
อืม
เนี่ย ฮะ
อ่ะ อีเท้าอยู่เลยอีเท้าเล่นบัดนี้
อะไรอ่ะ
ลาบูลาบู มันคือยังบิว
นี่คือกัน พ่อให้ดอกหลานนี่เอ้ยบิวให้เอ้ยบิวให้มันห้ากุ
อืม
ไปไปไป
มาลูกมาแม่ขอมาลูกมา
ในงูเลยนะแน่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 
โห
เนี่ยเอาด้วยลูกเนี่ยของด้วย
ก่อน ได้รถเขาแล่นๆนี่แหละฮะ
แม่เอ้ยบิวตีให้ลูก
ได้แล่นๆนี่แหละ
เอาเอ้ยแชร์ลูกนะ
มาพี่สบายสิเปิดได้ไหม
ไปไปสบายเปิดลูกไป
ใช่แน่ได้ได้นะ
มาจะเปิดได้ก็แล้ว
สบายเปิดให้เบิ่งแล้วก็เอาไว้ลูกเนาะ
เฮ็ดได้หลายๆ
วางลงวางลงลูกอ่ะวางลงลูกอ่ะมามาสบายก้นเห็นไหม
ส่งไฟขาดนะ
นั่งดีๆเด้อลูกมาพี่สบายก้นนะ
<laughs>
มาพี่ มา
พ่อพ่อ
มาพี่สบายเปิดนะ
อยู่กับสบายค่ะไม่เป็นของหน้าเด้อ
ทิ้งมาพี่
พ่อพ่อให้สบายลูก
นี่ใช่ถุงลาย
เอารถอ่ะเปิด
ไวเด้อเนาะไวเด้อเนาะ เข้าห้องน้ำไวเด้อเนาะ บิว บิวหยุดอีกจักมื้อบิว บิว ฟ้าเดี๋ยวนี้บุปากนะไม่อ้วนเลยเนาะ
นี่ไม่ใช่
โอ้ยเมื่อก่อน เมื่อไปใช้ปะ
มาค่ะ
เมื่อป้านางบิวก่อน นางบิวบ่เว้านะไม่อ้วน เมื่อก็เด้อ ไม่อ้วนเมื่อป้าก็เด้อ เจ้าบ่เว้านะไม่อ้วน บ่ใต้ไพ่นั่นคือมือทำไมเงินไปใช่ปะ เงินไปใช่ปะ
ด้วยคนหนา
พากันเล่นพากันม่วนยังสู
อ้าว
ฮะ
นี่อะไรนี่เปิดตู้ลูก
เพราะว่าเล่นเล่นนั่นลูกนั่นยังสิเป็นแต่ม่วนเนี่ยนี่
โคกันเพ่งรอนี่ แค่ได้กันแล้วเนี่ย
ฮะ มันคือหยัง
ได้ลูกได้ลูก
ใช่เหตุกันใช่เหตุกันเนี่ย
ก็ดึงนี่ถ่ายได้เลย
แล้วมันจีตีกันนะ
ได้ ตรงนั้น ตัวนั้นไหมมั้ง อ่าเห็นแม่
นั่นนั่นนั่น ทำอะไรอ่ะมืออ่ะ
เออ มือทำอะไร
อยู่เฉยหน่อยนะมืออ่ะ
เห็นว่าอ้วนมันอ้วน
เห็นยังน่ะเห็นยังน่ะ เห็นยังน่ะเห็นว่ามีอ้วนบ่มีก็จกเอาจกเอา เออมีอ้วนมีหลักฐานนะ อ่ะ
เก้า
อ่า
แม่ตายโหดเลยดิ มาเร็ว
ชอบกินแบบนี้
มาเร็ว จริง
อืมไปเฉยอืมอืม
นี่คือว่าได้สบายแค่เก็บแล้ว
เอาบุญอย่าไม่คนไกลใส่ลูก
ตีใกล้แล้วนะฮะ เอาปุ่มมันเถอะนะ
โอ้มันใจขาดแล้วอันนี้ก็ได้
เอฟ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 
<laughs> มันใจขาดแล้ว วิว วิวยิงแขวด้วยค่ะยิงแขวด้วย อืมเสียเลย อืม เดี๋ยว ยิงเราลองสูตรดิ
เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เดี๋ยว
ยังไง
กล้วย
กินอะไรปลาหมึกนะ
เราว่างสูตรนะไม่อ้วนฟังแน่กว่า
อืมนัวเลยใจ
เอ้า
น่ะน่ะ เห็ดยังบ่นี่หาหาเนี่ยกินแหละ เห็นผู้หนึงกินก็บ่ได้นั่นนะ
มาไม่ห้าไงมาไม่ห้าไงมา
มามิวมีอยู่
อืม
บายด้วย
อ่ะอืมผัดเจียมผัดถิ่มใช่ปะ
นั่นนั่นแล้วก็ นั่นทำไมนอนนั่นนะ
ถึงแล้วเป็นตัวลูก
มันนอนเด่นค่ะอ้าวตัวนี้
นอนเว้นบ่วิว
เอาใช่
ยัง
มันล่มผิงล่มหลังผิง
วิวไปเอาน้องไหม
ยังไปล่มมาได้น่ะ
เอาถิ่มรถไปดิเอาไปเอาน้องบ่ดิ อ่าฮะอ่าฮะ
ว่ามันนั่งกัน
อ่าฮะ ว่าเอาน้องล้มถิ่มพึ่งรถ ใช่ ย่างชื่อกระล่มบ่ โอ้ยโต ย่างอยู่ชื่อกระล่มเนาะ อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวถึกน้องนะฮะถึกพิงนะฮะ
ขาดบ่ล่ะบิว
ถึกพิงได้ เอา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  ขึ้นจับดีขึ้นจับดีถ้าขึ้นกะ พิงกี้อย่าขึ้นไปชั้นตกนะฮะ ห่านเมื่อยเลย เป็นหอบเลยฮะ หอบเลยฮะ โอ้ย เฮ็ดนะบิว
ย่านบิว เอื้อย่าน
เบิ่งเบิ่งพิงกี้สิตกรถนี่ถ้าเบิ่งเด้อ
ลบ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 
คือบ่เปิดประตูมันเข้าดีๆพิง
บิวหัวชิปวดท่าน เลิบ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 
บิวลี่ล่มมาได้ฮะ บ่เบิ่งสิเบิ่งคนล่มก่อน
ได้กันจีแน่
นั่นเหยียบตีนเพิ่น <laughs> โอ้ย
บิวเจ็บ
ไผเด้สิตกก่อน
โอ้บิวเยอะเลยบิวนั่ง
เดี๋ยวไม่อ้วนเบิ่งก่อนว่าไผสิตกก่อนไผ อ่า
เท่าเด็ก
นั่น ไอ้ชายหายแล้ววันนี้ ไอ้ชายหายเมื่อแล้ววันนี้ ไอ้ชายหายเมื่อ อย่าไอ้ขี้เดียดดิ เอ้ยกินอะไรอ่ะ ขนมแม่นแล้ววะเอี้ยเอี้ยเอาว่าแต่ขี้
จะมาจีจ้ะ
ออกมาแต่ก้นไอ้ชายกินนี่เอี้ยขี้เดียดได้ฮะ
จะจีจีฉันนะ
เนาะ ไอ้นางบิวเพิ่น
บบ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 
บิวอย่าเฮ็ดชั้นเดี๋ยวหัวฟาดพื้นนั่น อ้าวอ้าวเว้ายังบ่เชื่อแม่เนาะ เออเพิ่นบ่เฮ็ดก็ได้เฮ้ยเพิ่นสิตกลงหันเฮ้ย
ลาแซะอาบิว
อ๋อเจ็บได
จะไหน จะไหน
บ่ย่านบ่เจ็บ
อาบิว
อืม
จะไหน
ฮะจักเฮ็ดอีสัง หืม เฮ็ดนะเฮ้ยหัวฟาดพื้นนะ
จะแหะบ้า
อ๋อหัวฟาดพื้นลงหันเพิ่นเนาะเจ็บได้เนาะ อืม หาเฮ้ยเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดบ่จับอีก เออนางบิวเพิ่นว่าเพิ่นเก่งอ๋อเพิ่น
บิวละเฮ
อ๋อ
แต่
บิว
บิว
ตกลงหันหัวแตกได้ลูกเอ้ย
ไป
ว้าวเสือไม่อ้วนเลย
อ้าว
เนาะ อืม เบิ่งแน่เบิ่งแน่ พี่บ้าเลย พี่บ้า พี่บ้าได้บ้าได้ นั่งนั่งบิวเลย
เออได้ตายเลยก็
วิว
แค่กลัวเพิ่นจะแตกเนาะ น้าพิงเนาะ
เก็บแม่ในผลงานนี่
เก็บแม่ผลงานไผ่ผลงานมันน่ะ
นะแม่แม่แม่ว่าตัดมือได้แต่ละคนนี่
เออไปไปไปบิวไปได้บิวจ้ะละ
นั่น
เอาเอาบ่แม่ว่าตัดมือบ่ ตัดมือประตูจะบ่
ตัดบ่ตัดมือไผก่อน บิวตัดมือไผ ตัดมือไผ โตยังบิวนะในหัวรถนะคือคักแท้ ปูกดปอดอยู่ เอามาติดเล่นกับปูกดปอดอยู่นี่
เนี่ย
เออ
ว่าตั้งก้นมา
วิว คักแท้นี่โตเจ้ามาติดนี่นะ นี่นะปูกดปอดอยู่ ติดก็ได้
อย่า
ติดให้มันเป็นโตเป็นรูปเป็นร่างกูว่านี่รถ ตรุงตุงต้วยไป
ไปแล้ว
ไพ่ไพ่ไพ่ผากมาให้นะบิวคักบ่ต่อติน
ป้ายังลูก
ปะ
ประมาณนี้
บ่แมน
ที่ผักเมื่อวานนี่นะป้ายัง
ป้ายัง
ป้า
พิมพ์นะ
มาพิมพ์
อ่า
มาพิมพ์ใจดี
ป้าพิมพ์ใจดี อย่าเฮ็ดแม่เว้านะล่มหัวแตกหัน เอ้าตีนเกือบตีนเกือบเตะปากแม่นี่โอ้
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อเข้าใจไหมบะ
ย
อย่าดื้อ
ตีนปุ่มปุ่มมาเกือบถึกปากแม่เมื่อกี้นี่ ตีนปุ่มนะ ตีนปุ่มบิวนะเกือบถึกปากแม่ไอ้อ้วน เกือบเตะปากไม่อ้วนกินนี่ว้าวฉันไม่อ้วนยิกก็ได้นี่ยิก <laughs> อย่า อย่าตกเอาต่อย <laughs>
อย่างนี้ไหมเป็นรูปเป็นร่าง
เออ เฮ้ยเอาบัดนี้ ส่งขาดเป้านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ย
เออ เออ
ไปโอเคเฉพาะแม่พี่น้องเลยจะท้องจบคลิปไปแล้วน้องมาเล็ดน้ำน้องวิวน้อง
นี่ไหมเป็นรูปเป็นร่าง
พิงกี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีสะท้องคือเก่าเด้อสบายดีก็ลูก สบายดี เด้อ
สบายดี